ครับสวัสดี เอฟ ซี ไม้ด่างนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูต้นไม้ ต้นไม้ป่าไม้ป่า
ของป่า แรร์ไอเทม
ของป่า แรร์ไอเทม นะครับว่ามีกี่ตัวมีตัวไหนบ้างราคาเป็นยังไง
ที่นะ ใช่
ได้มายังไง แล้วก็นี่ครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับ มาตัวแรก
ของป่าที่น่าเก็บครับ
เอาตัวแรกก่อนเอาตัว
ตอนนี้จงอางด่างขาวครับ
นี่จงอางด่างขาวตัวนี้
นี่ครับ
นี่ลองจะเห็นไหม นี่
สวยมากครับต้นแม่ด่างสวยมากครับ
ต้นแม่ด่างสวยต้นนี้
ให้ลูกมาสวย
ได้มายังไงครับต้นนี้
ต้นนี้ซื้อจากพี่ท่านหนึ่งครับ
ซื้อต่อมาใช่ไหม
ใน ในเฟซครับในกลุ่มครับ
ต้น ต้นต้นต้นนี้อายุอายุต้นกี่วันแล้วครับ
ประมาณตั้งแต่พ่อไก่ก็ เป็นเดือนครับสองสามเดือนครับแต่รับรับมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
อ๋อ
ด่างขาวเยอะ
ด่างขาวเยอะเลยครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมน่าจะเห็นนะแสงมันเข้า นี่ ดูไป
มันจะโตช้าครับคือ พ่อไข่มาครับ
อืม
ต้นแม่ด่างสวยเดี๋ยวก็ส่งลิงก์ให้ดูต้นแม่ครับ
อ่า เดี๋ยวมีต้นแม่เดี๋ยวส่งภาพไปดูต้นแม่แล้วถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับพอหาได้ไหมครับ
เอ่อ
ยังยังยังมี
หาเป็นตัวหายากครับเราต้อง
เป็นตัวหายากนะครับ
ดูให้ดีครับ
นี่ตัวหายากด้วยตัวนี้ นี่ได้มาในราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หลัก หมื่นครับ
โอ้ตัวนี้หลักหมื่น
หมื่นต้นๆครับตอนนี้
อันนี้หมื่นต้นต้นนี่ดูครับดู
ไก่จงอางด่างขาว
ดูดูต้นประมาณนี้อ่าเดี๋ยว นี่ครับประมาณนี้ ในราคาหลักหมื่น
ครับ
นี่
ด่างขาวลายวากิว
ด่างขาวลายวากิวนะครับนี่หายากนะครับตัวนี้หายากอยู่นะ
หายากหายาก
ไปครับเดี๋ยวไปตัวต่อไปครับ
ตอนนี้ จันป่าด่าง
นี่เสน่ห์
ตอนนี้จัน
จันป่าด่าง
ป่า ตอนนี้จันดำป่าด่าง
เสน่ห์
ช่วงนี้กระแสเริ่มมาครับ
อ๋อ
ราคา
เป็น
กำลัง
เป็นต้นที่กระแสเริ่มมาใช่ไหม
กำลังดีครับ ใช่ครับ
ได้มายังไงครับต้นนี้
ตอนนี้ซื้อจากคนหาของป่าครับ
อ๋อซื้อจากคนที่เข้าในป่าไปไปไปหาโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อต้นนี้
ลาย
อายุงานอายุต้นกี่เดือนนะครับ
ถ้า เอาตอนได้มาดีกว่าเพราะมันโตช้า
อ่ะ อ่า
กว่าจะโต
โตช้า
หลายเดือนอยู่ครับ
ตอนนี้ตอนนี้หลายเดือนอยู่
ใช่ครับ ได้มาเป็นเดือนก็ขึ้นมา
ก็นี่ครับ ในผมก็วัดให้ดูนะต้นประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
ต้นประมาณนี้
ด่างด่างเหลืองทอง
อ๋อเป็นด่างเหลืองทอง นี่
ตอนนี้ก็หลักพันครับ
ตอนนี้หลักพันนะครับอ่า ถ้า เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมอยากได้นี่มีของอีกไหม
หายากครับไม่ไม่ค่อยมี
มีนะครับ
ไม่ค่อยมีขายเราต้องไปหาดูตาม
อ๋อ
ในกลุ่ม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อท่านผู้
มันมีน้อยเป็นไม้หาไม้หาไม่ได้ ไม่ได้ปลูกขายครับ
อ๋อเขาไม่ได้ปลูกขายถ้าท่านผู้ชมอยากได้ก็ลองไปหา ดูในกลุ่มนะครับในกลุ่มต้นไม้นะ
ใช่ครับ
อ่า
ในกลุ่มอาจมีคนบางคน
มันหายาก
ทำจำนวนขายบ้างแต่ก็มีน้อยครับ
นี่ ต้นมันหายาก
แต่เสน่ห์จันทร์ด้วยราคามันแพง
เสน่ห์จันทร์นี่ราคามันไม่ขึ้นไม่ลงนะ
ใช่ครับ
มันมันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นี่ก็จะขึ้น
มีจะขึ้น
นี่ก็จะขึ้นนะช่วงนี้
ใช่
ช่วงนี้เสน่ห์จันทร์เอาต้นต่อไปครับ
ตอนนี้
นี่
เสน่ห์จันทร์ป่าเหมือนกันครับ
นี่เสน่ห์
ป่าด่าง
นี่เสน่ห์จันทร์ป่าด่างความพิเศษของมันคือความสวยของมันนี่
เป็นด่างทอง ใช่ครับ
นี่แต่มันยังเล็กนะท่านผู้ชมอาจจะ
มันยังเล็กครับ
ท่านผู้ชมอาจจะ ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับมาดูต้นจริงนะครับ อืมอายุ อายุกี่เดือนครับต้นนี้
ด่างดีครับ ตอนนี้ก็หลายครับไม่ต่ำกว่าสามเดือนครับ
ต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะครับสามเดือนคิดดูครับต้นนี้ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ
ด่างสวยครับด่างทอง
ด่างทองนะครับต้นนี้ก็หายาก
หายาก
หายากอีกต้น
หายากครับ เป็นตัวที่น่าสะสมครับถ้าช่วงนี้มัน
หายาก
ราคาไม่แรงเกินก็ ได้ครับ
อืม ท่านผู้ชมก็อาจจะได้ยินเสียงทอดนะครับ <laughs> เรามาทำกันสดๆเร็วๆนะครับเอ่อต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับได้มาในราคาเท่าไหร่ครับ
อืม ตอนนี้ก็ หลักพันเหมือนกันครับเกือบเกือบเกือบหมื่นครับ
อ๋อตอนนี้หลักพัน ที่จริงที่จริงต้นที่หายากๆนี่น่าจะได้มา หลัก สูงๆผมว่า
ใช่ครับราคามันราคามันแพง
เออแต่ แต่ทำไมมัน
มันมีน้อย
แต่ทำไมมันได้ราคาเอ่อ ราคาถูก
ใช่
อ่า
เราต้องไปเลือกเลือกหา
แต่มันก็ดีนะครับต้นที่หายากแล้วก็ได้ราคาถูกๆมันก็มันก็ดีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ราคาหลักพันนะครับนี่ได้มานานยังครับตอนนี้
ได้มา ประมาณหนึ่งเดือนได้แล้วครับ
อ๋อนี่เอามาเลี้ยงหนึ่งเดือนแล้ว
ใช่ครับ
ตอนตอนตอนมาทีแรกก็เป็น
ตอนมาสองใบ
สองใบ อันนี้ก็หนึ่งห้าแล้วครับนี่ห้าใบแล้วครับ
มีสามใบครับหมายยอดอ่อนมา
ได้มาได้มาหลักพันตอนนี้ถ้าต้นประมาณนี้ถ้าขายต่อ หลักเท่าไหร่ครับ
ก็ ก็หลักพันพันปลายปลายเกือบหมื่นนะครับ
อ๋อ พันปลายๆเกือบหมื่นนะครับ นี่ เสน่ห์จันทร์ตัวนี้เสน่ห์จันทร์อะไรนะเสน่ห์
แต่ในการ ตัวนี้ป่าไม่ เจ้าของไม่แน่ใจว่าเป็นเสน่ห์จันดำป่าหรือว่าเป็นตัวไหนแต่มันเป็นเสน่ห์จันป่าด่างทอง
อ๋อเสน่ห์ จันทร์ป่าด่างทองนะครับอ๋อไปตัวต่อไปครับ
นี่เกลือ ตัวนี้ครับ เลเต็มสุดๆครับ
นี่ นี่ตัวนี้
หายากในประเทศครับ
ตัวนี้
วางด่างทองครับ
นี่จงอางด่างทองนี่คุณจะเห็นนะครับดูต้นนะครับ
เหลืองทั้งใบครับ
นี่
เหลืองยังก้านครับ
เหลืองยันก้านเลยครับโอ้โห นี่ครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ถ่ายทำกัน ที่ที่แสงแดดสักหน่อยนะครับ
อืม
สำหรับต้นนี้
ดูยากสักหน่อย
ต้นนี้ได้มาจากที่ไหนครับ
โซนภาคตะวันออกครับ
ได้มาจากโซนภาคตะวันออก
น่าจะน่าจะอย่างนั้น
นี่อายุงานอายุต้นกี่เดือนครับ
แต่แต่ หลายเดือนเหมือนกันครับ
ต้นนี้หลายเดือนนะครับ
มันตัวจ้า
อ๋อ นี่ครับดูครับเหลือง
ได้มาในปีครับ
นี่ ตอนได้มาก็สามใบแบบนี้ไหมครับ
โชคดีครับ ได้มา เสียใบมันมาถูกคนส่งใบเสียหาย
อ๋อนี่ครับ อ่า ควร ควรที่จะระวังคือขนส่งนะครับเวลาเราสั่งของมาก็ เช็คดูให้ดีนะครับ มาหลายใบแบบนี้ก็ถูกขนส่ง มันจะ มันจะใบจะพับใบอะไรแบบนี้
ใช่เสียหายช้ำไปหลายใบ
อืม ช้ำไปหลายใบนะครับ
สามตัดไปสามสี่ใบแล้ว
ต้นนี้ก็เป็นต้นที่หายากอีกหนึ่งต้น
อืมหายากมากในประเทศ
ยากมากเลยนะครับยากมากยากที่สุดยาก
<laughs>
ยากยากครับโอ้ย
นะให้ดูความความเหลืองครับ
ให้ให้ดูครับ ให้ดูความเหลืองนี่ เห็นไหมครับ
สวยมาก
นี่
ไม่ได้ขาดสารอาหารนะครับดู
<laughs> บางคนก็บางบางคนก็บอกว่าขาดสารอาหารแต่ไม่ได้ขาดสารอาหารนะครับ
เหลืองยังก้านครับ อืม
สี
สวยมาก
มันเป็น มันเป็นเพราะมันเป็นสีของต้น
เป็นสีของต้นครับ
อ่าเป็นสีของต้นต้นนี้ได้มาราคาเท่าไหร่นะ
เหลืองมากครับ ตอนนี้โชคดีไอ้ ได้มาราคาไม่แรงหลักพัน
อ๋อนี่ก็หลักพันอีกแล้วนะครับ หลักพันอีกแล้วนี่จงอางนี่คือ อันนี้เจ้าของสวนว่าตามหามาหลายวันเหมือน <laughs> เออ
ใช่สายสะสมหายาก
สายสะสมหายาก แล้วก็ ถ้าเป็นต้นแบบนี้ก็ถ้าขายต่อก็ยังเป็นหลักพันอยู่ไหม
หลักหมื่น
หลักหมื่นโอ้โห
<laughs> หลักหมื่นถึงหลักแสน
ขายต่อนี่เป็นหลักหมื่นถึงหลักแสนแล้วนะครับตอนได้มาก็ได้ได้ต้นประมาณ กี่เซนได้ครับตอนได้มา
ตอนได้มาก็ พูดถึงเพิ่งได้มาครับแต่ว่าใบมันเสียหาย
อ๋อเพิ่ง
ตอนได้มาสวย
เพิ่งจะได้มานะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาสูงนะครับมันหายากนะครับตัวนี้หายากมากเลย
ใช่ใช่ ได้จากคนหาของป่าครับ
อืม
เลยได้มาราคาไม่แพง
อ๋อ
ถ้าอยู่จากมือนักสะสมก็อาจจะ เก็บราคาเป็นหลักหมื่นนะครับ
อ๋อได้มาจากเอ่อคนหาของป่านี่ บอกเลยว่าไม่ขายต่อนะครับตอนนี้ ยังไงก็ไม่ขาย
ไว้ตามจำนวนไม่ขาย
เออ ตอนนี้ยังไงก็ไม่ขายนะครับนี่ตอนนี้ไม่ขายเก็บ ตอนนี้เก็บไปต้นต่อไปนะครับ
ตอนนี้ก็มาจากหาของป่าฟอนิกาต้าครับ
ชื่ออะไรนะ
ฟอนิกาต้า
ฟอนิกาตา
เจ้าชายตะวันออกครับ
อ๋อนี่ ได้มาจากคนหาของป่าเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ด่างเหลืองครับ
อืมนี่ นี่จะเห็นไหมครับนี่ ต้องบังแดดให้หน่อยนี่ด่างสวยครับ
ด่างสวยครับ ได้มาสองต้นอีกต้นต้นอยู่ ในโรงครับ
อ๋อได้มาสองต้นต้นประมาณนี้
ใช่ครับ
อ่า กี่เดือนนะครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ประมาณ สองถึงสามเดือนครับ
สองถึงสามเดือน
แต่เพิ่งเพิ่งเก็บมาได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆมาต้นยังไม่โต
อืม นี่ก็ ถ้าขายต่อนี่หลักหลักเท่าไหร่ครับ
ก็หลักพันครับหลักพันถึงหลักหมื่น
นี่หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ
นั่นเลย ยิ่งด่างสวยๆก็
นี่
หลายหมื่นครับ
ผมจะให้ดูลายนะครับจะเห็นไหมครับนี่ลาย
อืม
นี่
ลายเหลืองสวยครับ
อ่า เป็นไงครับท่านผู้ชมสี่ อ่าสี่ห้าต้นข้างหลัง
แต่นี่จานนะครับหน้าหน้าเก็บสะสม
อืม
ราคาไปได้ไกลๆ
เสน่ห์จันทร์
ไปไกลอืม
ช่วงนี้
ขายได้เยอะ
ช่วงนี้เสน่ห์เสน่ห์จันทร์นี่ก็มาแรงนะครับ
มาแรงมาเลย
อ่าตอนนี้ที่หายไปก็เป็นพวกอะไรนะครับที่หายไปตอนนี้
พวกโคโล
โค
<laughs> พวกโคโลเริ่มยุบ
โล
เริ่มเต็มเริ่มเต็มเริ่มเต็มมือ
อ๋อ เริ่มเต็มแล้วก็หายมันก็มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่าคือ
ไม่ได้หายไปไหนแต่ราคาเริ่มลงสักนิด
รา ราคามันเริ่มลงไปตอนนี้ที่มาแรงๆก็มีอะไรบ้าง
ที่มาแรงๆช่วงนี้ก็พวกกลับไปเล่นพวกพวกเดิมครับพวกตัวสนิจันบุษราคำพวกนี้ราคามันจะดี
อ๋อ พวกนี้ราคาดีราคาไม่ตก
ราคาไม่ตก
ก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็ชื่อ ชื่อผมก็เรียกไม่ถูก <laughs> ต้องให้เจ้าของสวนบอกอ่านี่ใบสวยนะครับ
คามิกาต้า สวยครับยิ่งโตยิ่งสวย
ตัวนี้เป็นตัวที่หายากอีกตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
หายาก
แต่ก็
ยากมากไหมครับ
ไอตอนนี้ก็ ในตลาดก็ พอ มีใช้ได้ครับแต่ตัวสวยๆก็
อ๋ออ๋อยังพอหาได้อยู่นะครับ
มีน้อย
ถ้าท่านผู้ชม ที่ผ่านมานี่ครับสี่ห้าต้นข้างหลังถ้าอยากได้ก็ ก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าหาให้ได้ก็เดี๋ยวจะหาให้นะครับอ่า
อืมถ้าใครอยากได้
อยากได้
ถามพ่อค้าให้
เดี๋ยวหาให้ หรือไม่ก็ท่านผู้ชมก็ดูทางเพจเอานะอ่าทางเป็นเป็นเพจต้นไม้อะไรแบบนี้
ได้ครับ อืม
แต่ว่าตัวที่หายากก็นี่ ตัวนี้
มาเลยแบบ
ตัวนี้ถ้าให้เราหาให้หาให้หาให้ไหมครับ
หายาก หายากหายากในประเทศหายาก
ยากครับ เราก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ตัวแบบนี้คือ
<laughs>
ได้หมด หาได้หมด
อืมแบบนี้หาได้แต่ในจันป่าก็เริ่มพอจะหาได้แต่ว่ามันแบบด่างสวยๆมีน้อย
อืม อืม อันนี้ถือว่าด่าง
ด่างสวยด่างทุกใบ
ด่าง ด่างสวยไหม
ด่างสวย
ด่างสวยนะแบบนี้นี่ แบบ นี้เห็นไหมครับ
ตอนนี้กลุ่มกลุ่มก็มีนะครับกลุ่มพวกแต่ในจันป่าด่างเราเข้าไป เลือกหาเลือกซื้อได้ครับ
อ๋อมี
แต่ระวังโจรหน่อยโจรเยอะ
อ๋อตอนตอนตอนนี้ก็มีกลุ่มนะครับอืมระวังมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพมันเยอะ
ใช่ครับ หน้าบ้านครับราคามันไม่แรงแต่พอโตมันสวยราคาดี
พูดถึงการเลี้ยงทั้งหมดห้าตัวนี้ มันเลี้ยงยากไหมครับ
เลี้ยงพูดถึงเลี้ยงไม่ยากครับมันเป็นไม้ป่าของประเทศไทย
อ๋อมันเลี้ยงไม่ยากนะครับ
ไม่ไม่เหมือนตัวนำเข้าครับ
ก็ที่ ที่เรามาเลี้ยงแบบนี้คือใส่ไอ้นู่นไอ้นี่คือเสริมเข้าไปนะครับแต่ถ้าเป็นเลี้ยงธรรมดาบ้านๆก็ ทิ้งไว้ยังไงก็ได้
อืมปลูกได้สบาย
เขาไม่ตายนะครับ
ก็มันชินกับอากาศบ้านเรา
อืม
ภูมิอากาศ
นี่ครับ ก็เป็นไงบ้างครับ อยากดูต้นไหนครับอยากได้ไหมอยากได้ราคา หรือว่าอยากได้ต้นอยากได้อะไรเนี่ยก็คือ ติดต่อมาได้หรือว่าหากันทางเพจก็ได้นะครับอยากได้ตัวไหนก็ บอกมานะครับเผื่อพวกเราหา หาให้ท่านผู้ชมได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูต้นไม้ที่หายากแล้วก็ได้มา ในราคาถูกได้มาจากในมือเอ่อคนเดินป่า
คนเดินป่า
อืม แล้วก็ท่านผู้ชม ที่ชมรับชมก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวมีต้นไม้ต้นไหน น่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ